สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองกัลกัตตาสาธารณรัฐอินเดียวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา หกนาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษที่ พี จี หนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองกัลกัตตาสาธารณรัฐอินเดียมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจข้าราชการฝ่ายอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาและข้าราชการกองวิชาประวัติศาสตร์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญต่างๆของเมืองกัลกัตตาสาธารณรัฐอินเดียเมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรมอินเดีย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งเยี่ยมการดำเนินงานโครงการ To Be Number One และทรงเปิดศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเยี่ยมการดำเนินโครงการ To Be Number One และทรงเปิดศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ตั้งขึ้นเนื่องจากตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดที่นับวันจะทวีความรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญของสถาบันการศึกษาในการพัฒนาประเทศ มหาวิทยาลัยตระหนักดีว่านอกจากให้ความรู้ทางวิชาการแก่นักศึกษาแล้วยังมีหน้าที่สั่งสอนอบรมและเฝ้าระวังนักศึกษาให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยจากยาเสพติดจึงให้นักศึกษาจัดกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักความอบอุ่นเข้าใจและแก้ไขปัญหาระหว่างกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจมีทักษะในการดำรงชีวิตปลูกฝังเจตคติให้ปฏิเสธสิ่งเสพติดภายใต้พระดำรัสเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดพร้อมกันนี้ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To Be Number One เขตดินแดงอาทิชมรม To Be Number One ชุมชนเคหะชุมชนดินแดงที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนหนึ่งในสิบชมรมของกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันได้จัดตั้งชมรม To Be Number One ในชุมชนกรุงเทพมหานครครบทั้ง ห้าสิบ เขต จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ชมรม พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จออกณวังสุโขทัยประทานพระวโรกาสให้นายดิเรกอิงคนินันท์ประธานศาลฎีกานำคณะบุคคลเฝ้าตามลำดับดังนี้ เจ้าหญิงโซนัมเดเชนวังชุกพระกนิษฐาในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกเมเคเซอร์นำเกลวังชุกกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏานเข้าเฝ้ารับประทานคำแนะนำในการทรงงานด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งการพัฒนาผู้ต้องขังหญิง
Along with I hope this Because you're doing so much for the future generation. Congratulations. Thank you very much.
จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทานพระวโรกาสให้คณะผู้บริหารศาลยุติธรรมและเจ้าหน้าที่เข้าเฝ้าถวายวุฒิบัตรและเข็มวิทยาฐานะหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ สิบหก จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ